หลังจากที่ได้ให้ปุ๋ยออสโมโคสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามสูตรพระอาจารย์ครับได้ฉีดพ่น เพื่อที่จะให้ ใบสวยสีสดนะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ฉีดต่อทุกๆต้นนะครับ ดูต้นนี้ฮะ สวยมากนะแล้วก็นี่ต้นน้องครับมีหน่อออกมาแล้วเรียบร้อย นะฮะสวยงามเลยทีเดียว อันนี้หน่อต้นใหญ่นะครับ สีสดมากฮะ นี่ครับ อันนี้คือน้องนะครับต้นน้อง เนี่ยฮะออสโมโคสที่โรยไว้นะครับ แล้วก็ กระถางชุ่มหมดครับ สีสดมากครับ นะฮะ สดจนแดงเลยนะครับ นี่ฮะ สวยมาก เพื่อเพิ่มความสดใสนะฮะเราก็ฉีดพ่น ด้วยสเปรย์นะฮะ ให้ต้นสวยใบสวยชุ่มชื้นนะครับ นะฮะ ฉีดให้ครบนะครับ สเปรย์นี้กันแมลงด้วยนะครับพวกหนอนนะครับ นี่ครับฉีดไปให้ทั่วนะฮะ อันนี้ต้นเล็กที่อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางครับเดี๋ยวจะสวย โอเค แค่นี้นะครับ